ประทานวิญญาณรักของพระองค์ดำรงภายในเราทุกคน โปรดให้เราสืบทอดรักเบื้องบนจนได้พบพระตามสัญญา ขอทรงทำลายบาปให้สิ้นไปรับความเป็นไทยทรงเมตตา เป็นเบื้องต้นและปลายในชีวาศรัทธาพระองค์จนมา ขอเชิญพระองค์ช่วยพระองค์ไปจนได้รับชีวิตนิรันดร์ เชิญมาเฝ้าพระเจ้าโดยเร็วพลันอย่าหันไปจากทางพระองค์ ขอสรรเสริญพระคุณไม่เว้นไว้น้อมถวายกายใจจำนง จะทูลอ้อนวอนวางใจมั่นคงดำรงในความรักสมบูรณ์ โปรดสรรชีวิตบริสุทธิ์เพิ่มพูนความบริสุทธิ์ภายใน จนเราเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ถวายวิญญาณให้พระเจ้า ขอทรงเพิ่มพูนรังสีรุ่งเรืองจนถึงเมืองวิมานปรีดา ถวายองค์แทนพระราชาดวงวิญญาณอัศจรรย์สรรเสริญ อาเมน
ขอเชิญนั่ง โอกาสต่อไปเราจะได้ยินและได้ฟังพระธรรมเทศนาจากท่านศาสนาจารย์ดร.วิชาญ ฤทธนิมิตในหัวข้อเรื่อง เส้นทางสู่วุฒิภาระ
สวัสดีครับ ครับจากการ รับใช้พระเจ้ามา50กว่าปีนะครับก็ได้ศึกษาได้สังเกต และก็ได้ค้นคว้าถึงเคล็ดลับ ชีวิตโดยเฉพาะชีวิตของพวกเราที่เป็นคริสเตียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตของผมเองนะฮะในทุกบริบท ไม่ว่าจะเป็น ชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัว ชีวิตสังคมชีวิตคริสตจักรชีวิตการเป็นศิษยาภิบาล และก็สังเกตสมาชิกทั่วไปนั้นก็ได้พบอย่างหนึ่งว่าการที่ชีวิตเหล่านี้ได้มีปัญหาอุปสรรค แม้กระทั่งวิกฤตชีวิตของเรามากมายนั้น ก็มีองค์ประกอบมีสาเหตุหลากหลายประการ แต่ประการหนึ่งที่ผมพบ เป็นอย่างมากก็คือความ หรือว่าขาดความเป็นผู้ใหญ่ หรือขาดวุฒิภาวะในความเป็น หลายด้านหลายบริบทชีวิตของเรา คือในเรื่องวุฒิภาวะนั้น หรือภาษาอังกฤษว่า maturity นั้นก็เป็น เรียกว่าอะไรนะนามธรรม เรียกว่า abstract เราไม่ทราบว่า ขนาดไหนถึงเรียกว่าวุฒิภาวะ เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ ไม่ง่ายในการที่จะ นำมา ปฏิบัติในชีวิตของเรา นอกจากคนที่สนใจจริงๆคนที่ตั้งอกตั้งใจที่จะพัฒนาชีวิตของตน ให้เป็น ชีวิตที่ มีศักยภาพหรือมีวุฒิภาวะความเป็นบุคคล ความเป็นผู้ที่ รับหน้าที่ความรับผิดชอบในบทบาท ในบริบทต่างๆของชีวิตเรา เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ นะครับเพราะผมจะต้องเทศนาทั้ง2เดือนนี้แต่เดือนตุลานี้ผมอยากจะเน้นในซีรีส์หรือว่าเทศนาเป็นชุด ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ ของพวกเรานะครับ ที่ผมตั้งใจทำเช่นนั้นก็เพราะว่า บางคนเข้าใจผิดก็คิดว่าเราเป็นคริสเตียนมาหลายสิบปีแล้วเรารับใช้เราทำนู่นทำนี่ก็เหมาว่า สรุปว่าเราเป็นคริสเตียนที่ เป็นผู้ใหญ่แล้ว หรือ เต็มไปด้วยวุฒิภาวะของเรา แต่ถ้าเราศึกษาค้นคว้าจริงๆแม้ว่าทั้งตัวเราเอง ไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่ ในหลายด้านชีวิตของเรานั้นก็ยังขาดวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ บางคนอาจจะเป็นผู้ใหญ่บางส่วน อาจจะเป็นเด็กบางส่วนในชีวิตของเราเพราะเหตุนี้ในบริบทต่างๆนั้นก็เกิดปัญหา ใน ทุก บทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของเรา นะครับเพราะฉะนั้นในเช้าวันนี้ผมอยากจะใช้คำเทศนาเช้าวันนี้เป็นเรียกว่า introduction นะครับก็คือเป็นคำนำ แล้วก็ตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปผมก็จะไปเจาะนะคำเทศนาทีละ เอเรียซึ่งมีความสำคัญต่อชีวิตของพวกเรานะครับก็ ข้อพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะใช้ทั้งเดือนนี้ก็อยู่ที่ข้อพระธรรมนะ1โครินธ์บทที่ 13 ข้อ 11 อาจารย์เปาโลก็เขียนบอกว่าเมื่อข้าพเจ้ายังเป็นเด็ก ข้าพเจ้าพูดอย่างเด็ก คิดอย่างเด็กใช้เหตุผลอย่างเด็กแต่เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ข้าพเจ้าก็ ทิ้งวิถีทางอย่างเด็กไว้เบื้องหลัง นะครับอันนี้ ธีมนี้นะครับหัวข้อนี้ก็จะใช้ทั้งเดือนนะเดือนตุลาซึ่งอาจารย์เปาโลก็ได้พูดถึงบอกว่าเมื่อเวลายังเป็นเด็กนั้นก็ พูดอย่างเด็ก นะครับอาทิตย์หน้าผมจะพูดถึงเรื่องว่าพัฒนาวุฒิภาวะ ความเป็นผู้ใหญ่ในด้านคำพูด และก็ต่อมาอาทิตย์หนึ่งก็พูดถึงเรื่องนะความคิด สติปัญญานะครับแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งผมจะเติมเข้าไปซึ่งมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับพวกเราที่เป็นคนไทยก็คือในด้านอารมณ์ นะอารมณ์นี้เรา คนไทยนั้นเราใช้อารมณ์เปอร์เซ็นต์สูงมากอัตราสูงก็คือว่าความจริงเป็นยังไงไม่รู้ นะฮะแล้วก็เหตุผลยังไงไม่รู้ถ้าฉันชอบแล้วก็ เอาเต็มที่ถ้าไม่ชอบแล้วนิ้วก็ไม่กระดิกนะครับอันนี้ก็อยากจะพูดถึงว่าเราจะต้องพัฒนาวุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ในด้านอารมณ์ สุดท้ายเราก็จะพูดถึงนะครับเหตุผล นะแล้วก็4อาทิตย์ข้างหน้านั้นก็จะใช้พระคำ ข้อนี้เป็นหลักนะครับแต่สำหรับวันนี้ อยากจะใช้ พระคำเอเฟซัสบทที่4ข้อ11ถึง13ที่ผู้นำได้อ่านมา ที่อยากจะขอเน้นในคำที่ว่าจนกว่าเราเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นั่นก็เป็นหัวข้อคำเทศนาในเช้าวันนี้ว่า เราจะต้องก้าวสู่เส้นทางนะฮะ วุฒิภาวะ นะฮะสู่วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ นะครับ เราทราบไหมว่าเมื่อพระเจ้าทรงสร้างเรามา มีอยู่คู่เดียวเท่านั้นเองในมนุษย์เหล่านี้พระเจ้าสร้างมาก็คือ เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวก็คืออาดัมฮาวา นะครับและเราก็ ไม่ทราบว่านะฮะเขาพัฒนาสติปัญญาพัฒนาอะไรต่อมีอะไรนะครับ แต่ชีวิตเหล่านี้จำเป็นจะต้องพึ่งพาอาศัยกระบวนการแห่งการพัฒนาชีวิตของเรา อย่างที่เราเรียนนะมาแล้วว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ได้บังเกิดมาในโลกนี้พระองค์ก็เจริญเติบโตนะในด้าน นะในด้านสังคมนะฮะในด้านร่างกายสังคมในด้านนะฮะ ความชอบ ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้านะครับสิ่งเหล่านี้เราก็เห็น ผมจำได้ว่าเมื่อผมรับศีลนะฮะผมก็เลยมีความคิดที่ผิด ความคิดที่แปลกนะครับผมเชื่อว่าเมื่อผม รับศีลวันนั้น พอรุ่งเช้าผมจะเป็นคนใหม่ แล้วก็ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วก็ทุกอย่างจะ พิเศษเพราะฉะนั้นเวลาผม ภายหลังรับศีลแล้วนะผมก็พยายามที่จะ ให้มีความรู้สึกที่ พิเศษจริงๆแต่ไม่เกิดขึ้นนะฮะ เสร็จแล้วผมก็หวังว่าอีกวันสองวันอีกอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นคนใหม่จริงๆเลยแต่ก็ไม่ปรากฏ ก็รู้สึกว่าความคิดเก่าๆก็ยังมีอยู่ นิสัยเก่าๆคำพูดหยาบๆก็ยังโผล่มาออกมาอีกนะฮะก็เลยคิดสงสัยว่าเอ๊ะ เรา บังเกิดจริงๆหรือเปล่า นะครับแต่เมื่อ ได้ศึกษาพระคัมภีร์เจริญเติบโตขึ้นก็ได้พบว่าการเจริญเติบโตชีวิตของเรานั้น ต้องใช้ขบวนการพัฒนาไปเรื่อยๆและยิ่งกว่านั้นพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่นำความเข้าใจผิดให้กับผมเยอะก็คือ2โครินธ์บทที่5ข้อ 17-18 บอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นก็ถูกสร้างขึ้นใหม่แล้ว สิ่งเก่าๆก็ล่วงไปนี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ผมก็เลยคาดหวังว่าเมื่อผมอยู่ในพระคริสต์ทุกอย่างใหม่หมดเลย แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ ปรากฏว่าจะต้องเจริญเติบโตทีละนิดทีละนิดเวลานี้ผมเป็นคริสเตียนมา ประมาณ54ปีแล้วนะครับ54ปีผมก็ยังกำลังพัฒนาไปเรื่อยๆและกำลังที่จะเจริญเติบโตให้มีความเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นทุกวันและก็พัฒนาความเป็นผู้ใหญ่เพิ่มขึ้นทุกวัน นะครับอันนั้นก็เป็นข้อคิด ที่พวกเราจะต้องเข้าใจว่าชีวิตของเรานั้น เป็นการ ดำเนินเจริญเติบโตเป็นขบวนการนะครับ เอาละให้เรามาข้อคิดอันแรกว่าเพราะเหตุใด เราถึงต้อง พัฒนาตัวเองให้ สู่วุฒิภาวะความเป็นผู้ใหญ่ เพราะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่ต้องการให้คนของพระเจ้าบรรลุสู่ความเป็นผู้ใหญ่ นะครับมีใครบ้างที่มีลูกแล้วไม่อยากให้ลูกเจริญเติบโตมีไหมมี คงไม่มีเนาะเราก็อยากจะให้ลูกเราเจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ผมจำได้ว่าเมื่อผมเป็นเด็กและเป็นวัยรุ่นนั้นผมก็ มีความอยากจะเป็นผู้ใหญ่เต็มที่แล้ว มีเหตุผลหลายอย่างแต่มีเหตุผลอย่างหนึ่งที่ผมคิดแล้วก็ยังขำอยู่ ก็คือทุกครั้งไปขอเงินพ่อเนี่ยพ่อก็จะ เนี่ยล้วงกระเป๋าหลังแล้วก็ดึงนะเงินออกมาแล้วก็ให้ ไม่เคยพลาดทุกครั้งนี้นะครับก็ขอเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นผมก็เลยคิดว่าว้าวผู้ใหญ่เนี่ยดีอย่างนี้เนาะมีเงินอยู่ในกระเป๋าอยู่ตลอดเวลา ต้องการเมื่อไหร่ก็ เอามือล้วงแล้วก็หยิบผมก็เลยอยากจะเป็นผู้ใหญ่เพราะอยากจะมีเงินอยู่กันในกระเป๋าหลังนะครับก็เลยพยายามที่จะรู้สึกว่าเวลาผ่านไปยากเหลือเกินแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีในช่วงเวลาวัยรุ่นนะครับก็รู้สึกว่าขาดความอดทนในการที่จะเป็นเด็กในการที่จะเป็นวัยรุ่นอยากจะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็น จิตวิทยาและเป็นวิธีการและก็เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่อยากจะให้พวกเราทุกคน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนของพระเจ้านั้นให้มีความเจริญเติบโต การเจริญเติบโตนั้นไม่ใช่ภายนอก ที่ผมอยากจะพูดถึงไม่ใช่ภายนอกไม่ใช่ร่างกายเราแก่ลงแก่ลงแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ครับ บางคนเป็นผู้ใหญ่แต่ว่าความเป็นเด็กนี่ยังเต็มตัวอยู่ แต่บางคนเป็นเด็กแต่ว่าความเป็นผู้ใหญ่ก็ถูกพัฒนาขึ้นอย่างเต็มที่นะครับอันนี้เราก็ต้องเข้าใจล่วงหน้าก่อน ผมไม่ได้พูดถึงอายุ นะครับปฏิทินไม่ได้อายุว่ากี่ปีแต่ว่าอยากจะพูดถึงชีวิตข้างในที่พระเจ้าต้องการให้เรามีความเจริญเติบโต เป็นผู้ใหญ่ เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้มีความสามารถในหลายด้านแต่ผมอยากจะยกมา4ด้านนี้นะครับหนึ่งก็คือเพื่อตอบสนองความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเรา พระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อที่จะเป็นผู้ที่เรียกว่ารับ และให้ความรักซึ่งกันและกันพระองค์ต้องการให้ความรักเรา และพระองค์ต้องการให้เรารับความรักของพระเจ้าอย่างเต็มที่และเพื่อที่จะ ปฏิสัมพันธ์ความรักของพระองค์นี้ร่วมกันในความสัมพันธ์ ในฐานะเป็นพระบิดาและก็เป็นลูกของพระเจ้า นะครับอันนี้ก็เป็นความปรารถนา ที่พระเจ้าทรงมีตั้งแต่ต้นอยากจะให้เราเป็นผู้ใหญ่ ในการ ปฏิสัมพันธ์ความรักระหว่างเรากับพระเจ้า ทำไมต้องเป็นผู้ใหญ่ในความรักล่ะ เพราะว่าเด็กนี้นะครับ ไม่มีวุฒิภาวะ ในเรื่องความรัก คือมักจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเป็นคนที่ตัวเองเป็นศูนย์กลางเรา รักก็คือ ในฐานะที่ว่า ขออะไรก็ต้องได้อันนั้น นะชอบอะไรก็ต้องได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นความรักแบบนี้ไม่ใช่เป็นความรักที่พระเจ้าต้องการให้เรามีส่วนในการปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้า เพราะฉะนั้นมีแต่ผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณผู้ใหญ่ฝ่าย ความเชื่อนั้นถึงจะมีวุฒิภาวะในการโต้ตอบกับพระเจ้าในความรักเราเข้าใจพระเจ้าเมื่อเวลาพระเจ้าเซโน ไม่ให้หรือไม่ตอบสนองต่อคำทูลขอ เราจะขาดความรักไหม เราจะไม่รักพระเจ้าอีกแล้วบอกไม่เอาผมพบนะฮะคริสเตียนมากมายเวลาขอได้แล้วก็โอ้ยขอบคุณพระเจ้ารักพระเจ้าเพิ่มขึ้นแต่เวลาพระเจ้าเซโน ทิ้งพระเจ้าแล้วหันหลังให้พระเจ้า อันนั้นไม่ใช่เป็นความรักของผู้ใหญ่ อันนั้นเป็นความรักของเด็กที่เห็นแก่ตัวเด็กที่เรียกว่าเอาแต่ได้ แต่ไม่เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นพระเจ้าต้องการให้เราเจริญเติบโต ที่จะเข้าใจความรักและ ปฏิสัมพันธ์ความรักกับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับประการที่สองเป็นน้ำพระทัยที่ทรงต้องการให้เราเจริญเติบโต เพื่อตอบสนองต่อพระประสงค์ในชีวิตที่พระองค์ทรงมีในชีวิตของเรา พระองค์สร้างเรามาเราทราบแล้ว เราไม่ต้องไปอธิบายมากเราทุกคนทราบและยอมรับว่าพระเจ้ามีแผนการพิเศษมีวัตถุประสงค์ที่สร้างเรามา เพราะว่าพระองค์ทรงสร้างเรามาตามฉายาของพระองค์ ตามแบบฉายาที่พระองค์ทรงสร้างผู้ชายและผู้หญิง เพื่อที่จะ สำแดงพระลักษณะของพระเจ้า นะครับและก็เพื่อที่จะตอบสนองต่อพระประสงค์ที่พระเจ้ามี นะบางคนก็คิดว่าพระเจ้าทรงต้องการนะสร้างเรามาเพื่อที่จะให้เราทำงานเพื่อที่จะให้เรานั้นไม่ใช่ฮะ การทำงานหรือการที่จะรับผิดชอบนั้นมันเพียงแต่เป็นสิทธิพิเศษที่พระองค์ทรงต้องการให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมีค่า นะครับ แต่พระประสงค์ของพระเจ้ามีความลึกซึ้งมากกว่าแค่มา โลกนี้มาทำงานหนักแล้วก็มาแบกภาระหนักไม่ใช่ครับ พระประสงค์ของพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เราได้รับความสันติสุขที่มากที่สุดและใช้เวลากับพระเจ้ามากที่สุดแล้วก็นะฮะรู้หัวใจของพระเจ้าผมชอบคำหนึ่งที่พระคำ เดิมได้ พูดถึงว่า กษัตริย์ดาวิดนั้นเรียกว่า ผู้ที่จะ เข้าใจพระเจ้านะบอกว่า he is the man follow my own heart ผู้ที่ติดตามและเข้าใจ นะ น้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าให้เรา ทุกคน สามารถสัมผัสกับหัวใจของพระเจ้าสามารถเข้าใจหัวใจของพระเจ้าว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในหัวใจของพระเจ้า นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์อันหนึ่ง นะ ประการที่3พระองค์ต้องการให้เรา ทำการปรนนิบัติรับใช้ด้วยเช่นเดียวกัน ในการรับใช้ไม่ใช่ว่าเราทำเพื่อพระเจ้า พวกเราหลายคนเนี่ยเข้าใจผิดนึกว่าพระเจ้ามอบหมายหน้าที่ให้เราเนี่ยเราก็เลยมีหน้าที่ที่จะรับใช้พระเจ้าและทำอะไรเพื่อพระเจ้า นะหลายคนก็ถามผมว่าอาจารย์ ชีวิตผมกำลังจะรีไทร์แล้วกำลังจะนะปลดเกษียณแล้วจะให้ผมทำอะไรเพื่อพระเจ้าบ้าง นะครับ คุณพูดด้วยความตั้งใจแต่คำพูดนั้น จากความเป็นจริงผิดครับ พระเจ้าไม่ต้องการให้เราทำอะไรเพื่อพระเจ้าเพราะว่าใน การทรงสร้างของพระเจ้าทุกอย่างพระเจ้าสร้างมาเรียบร้อยแล้ว เราจะไปเติมแม้แต่จุดเดียวก็ไม่ได้แต่ทำไมพระเจ้าทรงมอบหมายให้เราทำการของพระเจ้า เพื่ออะไรเพื่อเราจะรู้สึกว่าเรามีบทบาทเรามีความสำคัญเรามีคุณค่า และเราก็มีนะครับมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าผมจำได้ว่าเมื่อลูกชายของผมเนี่ยอายุยัง3ขวบนะฮะแกก็ชอบเข้ามาช่วยผมทำนู่นทำนี่เวลาผมซ่อมนู่นซ่อมนี้เนี่ยแกก็จะเข้ามาผมจำได้ว่า ครั้งหนึ่งผมกำลังซ่อมจักรยานอยู่ ทีนี้ลูกชายผมก็ประมาณ3ขวบกว่าๆบอกว่าพ่อพ่อขอช่วยด้วย Let me help you นะแกก็ยังเล็กอยู่ทีนี้ผมก็เลยบอกเอามาช่วยพ่อก็แล้วกันนะแกก็มาจับเครื่องมือ แล้วผมก็ใส่ น็อตอีกนะฮะแล้วก็ให้เขาจับเสร็จแล้วผมก็ไปจับแล้วก็หมุนแล้วก็ทำแกก็หมุนตามที่ผมหมุนนะฮะพอทำเสร็จแล้วผมบอกว่า it's done เขาก็เลยร้องว่า hey I did it I did it <laughs> เพราะฉะนั้นพวกเราก็เป็นเช่นนั้นนะฮะ การที่พระเจ้าได้ทรงให้เรามีส่วนร่วมทำการของพระเจ้านั้นไม่ใช่เพราะเราเก่ง ไม่ใช่เพราะเรามีพลังกำลังไม่ใช่เพราะว่าเราสามารถทำเองได้ดังที่พระเยซูตรัสว่า ท่านทั้งหลายจะกระทำสิ่งใดไม่ได้เลยนอกจาก นะติดสนิทอยู่กับเรานอกจากเราแล้วท่านทั้งหลายไม่สามารถทำสิ่งใดทั้งนั้น ผมเห็นด้วย 100% นะครับก็คือว่าโดยเฉพาะชีวิตในความเป็นคริสเตียน ชีวิตในการปรนนิบัติรับใช้พระเจ้าเราจะต้องพึ่งพระเจ้า อย่าให้เราเป็นเหมือนลูกของผมนะฮะทำเสร็จแล้วก็เลย I did it แล้วก็เลย เขี่ยพ่อออกไปเสีย ไม่ใช่เป็นความเก่งของพ่อแต่ความเก่งของตัวเอง นี่เป็นท่าทีของพวกเราที่เป็นคริสเตียนมากมาย แต่พระเจ้าต้องการให้เราทำปรนนิบัติรับใช้ไม่ใช่เพราะเราเก่งอยู่ แต่เพราะว่าพระเจ้าต้องการใช้เวลากับเรา ต้องการที่จะสร้างความสัมพันธ์กับเรา ต้องการที่จะสอนเราให้เราค่อยๆพัฒนาในคุณภาพประสิทธิภาพในการดำเนินชีวิตแห่งความเป็นลูกของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ เหตุผลอีกอันหนึ่งที่พระเจ้าต้องการให้เราบรรลุสู่ความเป็นผู้ใหญ่นั้น เพื่อเราจะได้รู้จักพระบุตรของพระองค์ให้ดีขึ้น ในพระคัมภีร์บอกเพื่อเราจะได้รู้จักพระบุตรของพระเจ้าให้ดีขึ้น พวกเรารู้จักพระเยซูคริสต์ดีขึ้นแล้วยัง ดีขนาดไหน พวกเราเคยถามไหมนะครับ ว่าเรารู้จักพระเยซูองค์นี้มากน้อยขนาดไหน หรือว่ารู้แต่เกี่ยวกับพระเยซู แต่ว่ารู้จักพระเยซูส่วนตัวไหม มีความสัมพันธ์อันใกล้ชิดและก็รู้หัวใจ